สวัสดีครับ การให้การรักษาหลังผ่าตัดนะครับ มีบทบาทสำคัญนะครับในการช่วยเพิ่มโอกาสหายขาดจากโรคมะเร็งให้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาเคมีบำบัด ยาพุ่งเป้า หรือว่าการฉายแสงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน เรามีหลักเกณฑ์ในการเลือกคนไข้อย่างไรนะครับ วันนี้เรามาติดตามกันครับ 1. นะครับระยะของโรคมะเร็งนะครับ โดยทั่วไปนะครับมะเร็งในระยะเริ่มต้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องได้รับการรักษาหลังผ่าตัด แต่ถ้าเป็นมะเร็งที่เป็นระยะมากขึ้นนะครับ ก็มีความจำเป็นเพื่อเพิ่มโอกาสหายขาดให้มากขึ้นครับ โดยระยะของโรคมะเร็งเนี่ยเราจะดูจาก1นะครับขนาดของก้อนนะครับ ขนาดใหญ่ก็จะเป็นระยะที่มากขึ้นนะครับ อันที่2นะครับมีการลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงหรือไม่นะครับ ถ้ามีก็จะเป็นระยะที่เยอะขึ้นนะครับ อันที่3นะครับมีการกระจายไปยังอวัยวะอื่น ๆ หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็จะเป็นระยะที่มากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเรามาพบแพทย์นะครับ ตั้งแต่เป็นระยะเริ่มต้นก็คือเป็นก้อนเล็ก ยังไม่มีการลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลือง ยังไม่มีการลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆนะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เรานะครับ รักษาหายได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาหลังผ่าตัดครับ2นะครับลักษณะนิสัยของมะเร็งครับ มะเร็งบางชนิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นเนี่ยก็มีลักษณะนิสัยที่ดุร้าย แล้วก็มีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้สูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการให้การรักษาหลังผ่าตัดก็มีความจำเป็นนะครับ ทีนี้นะครับลักษณะนิสัยของมะเร็งเนี่ยเราดูจากอะไรนะครับ อันที่1นะครับเราดูจากลักษณะทางพยาธิวิทยาครับ เมื่อเราส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราจะเห็นว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมีลักษณะทางพยาธิวิทยาอย่างไรนะครับ มีการแบ่งตัวเร็วไหมนะครับ มีการลุกลามเส้นเลือดรอบๆ หรือว่าเส้นประสาทรอบๆ หรือเปล่านะครับ พวกนี้นะครับถ้าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นลักษณะที่มีความดุนะครับ พวกนี้นะครับก็จะมีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาหลังผ่าตัด อันที่2นะครับลักษณะทางชีวภาพครับ มะเร็งบางชนิดนะครับจะมีลักษณะทางชีวภาพบางอย่างนะครับที่เพิ่มโอกาสในการกลับเป็นซ้ำหรือการกระจายได้นะครับ พวกนี้นะครับเราก็จะต้องให้ยาจำเพาะนะครับที่ไปยับยั้งลักษณะทางชีวภาพเหล่านั้นนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสหายขาดให้มากขึ้นครับ การรักษาหลังผ่าตัดด้วยยานะครับ โดยทั่วไปที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็คือการใช้ยาเคมีบำบัดหรือว่าเคโมนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับยาเคโมเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับที่จะช่วยเสริมให้เพิ่มโอกาสหายขาดได้มากขึ้นนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับเรามีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ดีขึ้นนะครับที่ทำให้เราสามารถเลือกคนไข้ได้ดีขึ้นได้อย่างมากเลยครับว่าคนไข้คนไหนนะครับที่จะได้ประโยชน์จริงๆจากยาเคมีบำบัดและควรต้องให้ยาเคมีบำบัดและคนไข้คนไหนนะครับที่ไม่จำเป็นหรือว่าไม่ได้ประโยชน์จากยาเคมีบำบัดเราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมียาอื่นๆนะครับที่จำเพาะกับโรคมากขึ้น ที่มีประสิทธิภาพดีกว่ายาเคมีบำบัดด้วยซ้ำนะครับที่จะช่วยเพิ่มโอกาสหายขาดได้มากขึ้นยังไงรอติดตามชมใน EP หน้านะครับเดี๋ยวหมอมาเล่าให้ฟังครับ